สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อส่งเคลมสินค้านะครับ โดยการถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อส่งเคลมสินค้ามีดังนี้นะครับ หนึ่งนะครับ สายชาร์จต้องเปลี่ยนเป็นสายชาร์จของโทรศัพท์แบบนี้นะครับ ไม่เอาสายแถมนะครับ ไม่เอาสายแถมเสียบนะครับ แล้วถ่ายให้เห็นตอนที่เราเสียบหัวชาร์จแบบนี้นะครับ โดยที่ปลั๊กไฟนะครับ ต้องเสียบปลั๊กไฟให้เรียบร้อยนะครับ แล้วถ่ายมาที่ตัวลำโพง แล้วถ่ายว่าเราได้เสียบอีกปลายหนึ่งเข้าที่ตัวลำโพงเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นทำการเปิดเครื่องนะครับ หนึ่งครั้ง แล้วถ่ายให้ดูว่าไม่มีไฟสีแดงขึ้นนะครับ ไม่มีไฟสีแดงขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วส่งคลิปนี้เข้าไปที่ช่องทางการแชทที่สั่งซื้อสินค้านะครับ แล้วแอดมินนะครับจะทำเรื่องส่งหลักฐานตัวนี้ไปให้ฝ่ายเคลมสินค้า ตรวจอาสอบอีกครั้งหนึ่ง โดยที่การส่งคืนตัวเก่าแอดมินจะส่งที่อยู่ร้านให้นะครับ ให้ลูกค้านะครับ แนบสลิป แนบสลิปการจัดส่งสินค้า คืนบริษัทนะครับ เข้ามาที่ช่องทางการแชทนะครับ แล้วทางบริษัทจะส่งสินค้าตัวใหม่ไปให้ทันที โดยที่ให้ถ่ายสลิปให้เห็นจำนวนเงินที่ส่งคืนด้วยนะครับ เพราะทางบริษัทจะแนบจำนวนเงินตรงนี้ที่ลูกค้าเสียค่าส่งคืนให้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ให้ส่งกับขนส่ง Flash Express หรือไม่ก็ไปรษณีย์ไทยนะครับ หรือไม่ก็ เจ แอนด์ ที ก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ